ยมาร์คได้ที่โลมันจะได้เงินมาได้ยังไงวะ เนี่ย แล้วชีวิตแกเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหรอ ได้จากยายอ้อนมาตั้งหลายแสนนี่
โถ่เอ้ย เงินแสนอะนะ คนใช้เป็นน่ะใช้วันเดียวก็หมดแล้ว
ม้าหรือไพ่ล่ะ
เฮ้ย ไม่มีจริงๆเหรอวะ
อ่ะ ยี่สิบบาท ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว น้ำแข็งเปล่าอีกหนึ่งแก้ว มันก็คงจะพอนะ สำหรับคนที่ใช้เงินไม่ค่อยจะเป็นอย่างแก
ยี่สิบ
นี่ลูกอ้อนไปวังจันฉายคราวนี้อย่าให้เสียเที่ยวนะลูกนะอืมแม่อุตส่าห์ให้นางรุ่งน่ะมันทำขนมไว้จะได้ไม่เสียของยังไงละจ๊ะลูกนะจ๊ะ
ค่ะ
อุ้ยตายละนี่นางรุ่ง อะไรกันเนี่ยขนใส่มาซะเต็มตะกร้าแบบเนี้ยโอ้ยแทนที่จะหยิบไปสักไม่กี่ชิ้นก็พอ
ของชอบของคุณหญิงทั้งนั้นเลยนะคะ นานๆจะไปเยี่ยมทีเพื่อผลประโยชน์ คุณอาจจะเสียดายทำไมล่ะคะ
นี่นางรุ่งแหมเดี๋ยวนี้ฉันจะเอาใหญ่เลยนะปากคอแกน่ะเถียงฉันนี่คำไม่ตกฟากเชียวอะไรกัน
คุณแม่คะ เมื่อไหร่จะหยุดคุยสักทีอะแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ไปสักทีคะเนี่ย ลำโพงของหนูมันอยากจะกระจายข่าวจนแย่อยู่แล้ว
จ้าไปสิจ้าลูกนี่ลูกอ้อนของแม่รีบกลับมาส่งข่าวนะลูกนะนะจ๊ะไปสิจ๊ะลูกไปไป อ่ะรีบตามไปสิ น่าทุกเรื่อง
อร่อยจังเลยอ่ะ สงสัยฝีมือของพี่ลุงใช่ไหมคะ
อร่อยก็ทานให้มากๆสิคะ พักหลังเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้พบคุณหญิงเลย
อุ้ย จะไปพบได้ยังไงเลยยะ เที่ยวควงคนนั้นสลัดคนนี้ คงจะมีเวลาพบเพื่อนเก่าหรอกนะ
น้ำมาแล้วค่ะน้ำ คุณอ้อนขาน้ำค่ะ น้ำนะคะดีกว่าอยู่ปากว่างๆนะคะ เย็นเย็น
นี่ ไม่ต้องมาปิดปากฉันหรอกนาลำดวน ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นน่ะ ว่าหญิงการน่ะหว่านเสน่ห์ไปทั่ว
อ้อนทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ลุงให้ไออ้อนพูดไปเถอะเพราะเวลาเพราะเวลาพูดเนี่ย ก็ไม่กิน หญิงจะได้กินไปฟังไปเจริญอาหาร
ขอให้เจริญอาหารจริงๆเถอะ เพราะเรื่องที่ฉันไปพบมาเนี่ยนะ ถ้าเธอฟังแล้วเธออาจจะกินไม่ได้ตลอดชีวิตก็ได้
อุ๊ยเรื่องอะไรเหรอคะอยากรู้อยากเห็นจังเลยค่ะ
พูดไปสิ
ไม่เอาหน้าอ้อน
ไม่เป็นไรหรอกพี่ลุง ให้ไออ้อนพูดไปเถอะ
ก็ท่านอนันต์น่ะ คู่มั่นของเธออ่ะ วันก่อนเนี้ย ฉันเห็นเขาควงผู้หญิง เดินแถวร้านแถวแถวเพลินจิตอุ้ยกอดกันกลมใช่นะ
อืม แล้วไงอ่ะ เออ มีมีอีกไหมคะเนี่ย
นี่ เธอกินมากๆไม่อ้วกหรือไงฮะ
จะอ้วกไปทำไม ของอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยอ้วกไปก็เสียดายแย่นะสิ อืม เออ แล้วมีอะไรอีกไหม
ฉันถามจริงๆเหรอหญิงการ เธอมีหัวใจบ้างไหมอ่ะ หรือว่ามีแต่กระเพาะอาหาร
กินซะอิ่มเลย เย็นนี้สงสัยคงทานทานข้าวไม่ลงแน่ๆเลย เฮ้ยเสียดายจัง เออ
อืมอืมมาแล้วครับ อุ้ยท่านครับท่านครับอืม
อ้าวเป็นยังไงท้องขึ้นบ้างหรือเปล่า ท่านป้าคงบ่นเต็มกระบุงโกยเลยดิ
<laughs> ไม่ใช่ครับอย่างนั้นไม่ใช่กระบุงแล้วครับอย่างนั้นจะเป็นเกวียนแล้วครับ <laughs>
คืออย่างนี้ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยมาเช้านี่นะครับ เออผมเลยแวะไปดูเจ้ามาร์กมันหน่อย กลัวมันจะไม่มีเงินกินข้าวนะครับ ตอนนี้เจ้ามาร์กมันกำลังตกกระป๋องนะครับ
อ่า
ในม้าน่ะเหรอ
ใช่ไหม
ในม้าเนี่ยนะตกกระป๋อง
<laughs> ชีวิตของคนเล่นการพนันเนี่ยมันไม่แน่หรอกครับ มันเป็นชีวิตที่เสี่ยง วันนี้เขาอาจจะรวยพรุ่งนี้เขาอาจจะจนก็ได้
ในม้าเขายังไม่เลิกเล่นการพนันอีกเหรอ
คงไม่หรอกครับ คงเลิกไม่ได้หรอกครับท่าน ผมขอตัวไปหาท่านแม่ก่อนนะครับ
ครับ
เอ๊ะ ท่านครับ ถ้าเกิดว่านายมาร์กยังไม่เลิกเล่นการพนันเนี่ย โอ้โหอย่างนี้คุณอ้อนก็คงเสียรู้ไปหลายแสนนะสิครับ เออเอาละนี่อย่างนี้ผมชักเป็นห่วงคุณหญิงการติมาซะแล้ว
นั่นน่ะสิ
อืม
ฉันก็เหมือนกัน
เจอแต่คนเศร้าเสียทุกวี่วันเด็ก คุณหญิงขา คุณหญิง จ้าเอ๋ อ้าว คุณหญิงขา อยู่ไหนนะคุณหญิงคุณหญิงขา เอ๊ะคุณหญิงไปไหนนะ อุ๊ย เอ๊ะ คุณหญิงเป็นอะไรล่ะคะนั่งหน้าเศร้าจับเจ้าเชียว
หมั่นไส้
หมั่นไส้ใครคะ
ไอ้คนนั้นแน่ๆเลย
คนไหนคะ
ก็คนที่หญิงพบที่ร้าน ร้าน
อ๋อ คนที่ควงไปกับท่านอนันต์ชนินวันที่คุณหญิงควงไปกับคุณหล่อลำบึกใช่ไหมคะ
ใช่ แสดงว่าต้องพบกันบ่อยๆไม่น่า ถึงต้องเลื่อนการแต่งงาน เพราะอย่างนี้นี่เอง
อุ้ย แสดงว่าท่านอนันต์ชนินน่ะนอกใจคุณหญิงนะคะ
นอกใจเป็นยังไงอะ
โอ้โหคุณหญิงนอกใจก็คือท่านอนันต์ชนินเนี่ยไปรักผู้หญิงคนอื่นไม่รักคุณหญิงแล้วนะสิคะ คิดดูนะคะเป็นคู่มั่นกันเนี่ยจะไปปันใจให้คนอื่นได้ยังไงจะต้องรักคุณหญิงคนเดียวอย่างนี้ถือเป็นสาเหตุให้ถอนมั่นได้เลยค่ะ
จ้างให้ก็ไม่ถอนหรอก
ทำไมล่ะคะ
ถอนมั่นน่ะ ท่านอนันต์ก็สบายสิ หายใจโล่งอกโล่งใจ
ใช่แล้วค่ะจริงด้วยถ้าถอนมั่น ท่านอนันต์ก็สบายใจหายใจโล่งอกโล่งใจเพราะฉะนั้น เราต้องใช้แผนสู้แผนและแผนก็อยู่ในนี้
ไหนไหนใครต่อใครคิดกันก็เลยโกหกอย่างนั้น ทั้งทั้งที่เราเองรู้กันว่าเราเพียงแกล้งเป็นแฟน เกือบเกือบก็ดีเหมือนกัน อยากลองหรือเปล่า เป็นแฟนให้จริงๆสักคราวเพื่ออาจจะดี เลยก็เลย ต้องการให้เกิด มันต้องอย่างนี้เลยมันต้องอย่างนี้เลยปล่อยให้เป็นอย่างเคยเลยตามเลย
ร้อนนะคะคุณหญิงขาร้อนจนแทบจะแก้ผ้าออกมาพึ่งแดดเลยค่ะ
อุ้ยใช่อุ้ยแต่แดดเมืองไทยนี่มันร้อนร้อน ชวนให้เป็นมะเร็งที่ผิวหนังนะลำดวน
นั่นน่ะสิคะแทนที่จะเป็นเนื้อแดดเดียวกลับกลายเป็นเนื้อน้ำตก
มาแล้วครับหาอากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ เออเออคุณอาร์ตครับ แหมร้อนๆอย่างนี้นะครับนี่น้ำนี่เย็นชื่นใจถ้าขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่าคุณอาร์ตต้องการอะไรอีกนะครับบอกเฉิมได้เลยเดี๋ยวเฉิมจะบริการให้เป็นพิเศษเลยครับทุกอย่าง
พิเศษเหรอคะคุณเฉิม
ใช่ครับ พิเศษสำหรับคุณคนเดียวนะครับ
ใช่ครับใช่
คุณหญิงขา มีตำรากฎหมายไหมคะ
จะทำไมเหรอ
ก็จะเอามาเปิดดูเผื่อจะรู้ว่าตบคนนี่จะเสียค่าปรับเท่าไหร่
มันต้องอย่างนี้เลย มันต้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยวแหมโอ้โห นี่ อะไรอะไรถึงกับขนาดจะตบจะตีกันเหรอครับที่นี่นะครับจะบอกอะไรให้ก่อนนะคือว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นที่ออกกำลังของสุภาพชนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะตบจะตีนู่นเชิญดาดฟ้าไม่ต้อนรับเสเพลชน อะไร
เป็นที่ออกกำลังกายเหรอคะ
ใช่ครับ
นั่น ลำดวนจ๋า ช่วยออกกำลังกายให้เขาหน่อยสิจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะนี่
ไร
ค่ะคอยทำตามนะคะเป็นวิธีบริหารลดหน้าท้องค่ะและจะเพิ่มความหล่อให้คุณด้วยนะคะ เข้าชิดกันค่ะ หนึ่งสองสาม Out to get the one out to get the two out to get the three
อุ้ยท่านครับโอ้ท่านเป็นไงบ้างโอ้ท่านขึ้นมาเร็ว
เห็นเขาดีกว่าจากไปก็ได้เลยเธอ
โอ้ย เฮ้ย
ไม่อยากเจอ
ไรจริงเลย
กับคนหัวใจบานช้ำ แล้วแล้วเลยผ่านผ่านไปไม่คิดจะจำ
เอาละเอาละวิธีนี้ไม่ได้ผลก็ต้องมีวิธีอื่น
เธอจะทำ อะไร
หรือไม่ก็วิธีใดวิธีหนึ่งที่จะปั่นหัวหญิงการได้
มีอีกวิธีเหมือนกันนะคะคุณอา ก็คือต้องสาปหญิงการให้เป็นจิ้งหรีดซะก่อนนะคะ
โอ้ตายแล้วนี่ หยุดออกความคิดเห็นไปเลยนะยายรุ่ง แทนที่จะช่วยกันสักครั้งไม่มีอ่ะ เสียขนมไปฟรีๆก็ตั้งเยอะแล้ว
ฉันก็อยากมีมนต์ดำ จะสาปให้หมดเลยไม่ใช่สาปแค่หญิงการคนเดียวนะจะสาปไอ้คนที่มาคอยขัดแข้งขัดขาฉันกับลูกฉันให้หมดเลยก็ดูสิ
ถ้างั้นรุ่งขอตัวไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ กลัวคำสาปค่ะ
เอ๊ะ คุณแม่คะ นี่ นี่ลูกมันว่าคุณแม่เป็นแม่มดนะคะเนี่ย
เอาละเอาละนี่ยายอ้อน แม่รู้แล้วล่ะ เรื่องยายลุงน่ะเอาเก็บพับไว้ก่อนแล้วกัน นี่ยายอ้อน มาช่วยกันคิดสิ ว่าเราจะทำยังไงดีทำให้ท่านอนันต์ชนินกับหญิงการแตกคอกันนะสิ
ประเทศอะไรวะสวิตบอกว่า สวิต สวยนะพี่ สวยดี
กาแฟมาแล้วครับ
อืม อ่ะมาแล้ว
อันนี้ของคุณจินครับ
อ่ะขอบใจมาก
และอันนี้ก็ของคุณจักร
Thank you thank you
เออ
ครับ
แล้วเจ้านายท่านไปไหนนายเชิญ
กำลังอาบน้ำประแป้งอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวสักครู่คงลงมาครับ
อืม เสริมรอใช่ไหม
พี่จินครับ
อืม
อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะชวนท่านอนันต์ไปแข่งรถกับผมนะครับ
โอ้โหแกคงไปหรอกนะ นี่แกรู้อะไรไหม ตอนเนี้ยท่านอนันต์เขากำลังสนุกกับสาวๆอยู่ นั่นแกแกไม่ทันเหตุการณ์
อะไรกันครับอะไร
อุ้ย
โอ้ยมาพอดีโอ้ย
อุ้ยมาวันนี้ โอ้ยแบบ
กำลังนินทาอะไรผมอยู่นะครับ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
ไม่ไม่ได้นินทาแหมก็คือจะนินทาก็ไม่ลืมไปกำลังนินทาว่าเอ่อท่านเนี่ยนะครับแหมตอนนี้กำลังฟัสการ์ดอยู่ในหมู่สาวๆแบบ <laughs>
ไม่เชิง เบอร์สการ์ดเหรอ ท่านอนันต์ครับและอย่างเงี้ยหญิงการไม่หึงแย่นะครับ หญิงการน่ะขี้งอนจะตายไปนะท่าน
ดี จะรู้จักว่าห่วงอ่ะมันเป็นยังไง ให้หึงซะบ้าง
อุ้ย คุณหญิงถูกสาปให้เป็นหุ่นเหรอคะคุณหญิงช่วยด้วยช่วยด้วยคุณหญิงถูกสาปช่วยด้วย แน่ทานมค่ะ
ไม่เอาไม่กินอ่ะ กินตั้งแต่เล็กแล้ว ไม่ชอบ
โหต้องชอบสิคะทานนมเถอะค่ะผิวจะได้สวยๆนะคะ อ๋อหรือว่าทานไม่ลงเพราะว่า
ใครจะไปกินลงเรา เฮ้อลำดวนก็ไม่ได้เป็นหญิงนี่
อืมโถถึงไม่เป็นก็เจ็บใจค่ะแต่คุณหญิงไม่ต้องกลัวนะคะลำดวนมีแผนการขั้นต่อไปรับรองได้ผลแน่ๆค่ะ จริงนะเอ่ยพูดจริงนะเอ่ย ไว้เดี๋ยวนมหกค่ะ อยากรู้ไหมเอ่ย
ได้ผลแน่นะ
แน่ค่ะทานนมไหมคะ เดี๋ยวไอ้ด็อกนี้มันทานนะคะ รับรองนะคะคุณหญิงลำดวนเนี่ยจะวางแผนการให้ท่านอนันต์เนี่ยกระอักออกมาเป็นโลหิตล้วนๆโดยที่ไม่มีแร่ธาตุและสารอื่นเจือปนเลยค่ะ
แน่นะ
แน่ดิคะ
ดีหญิงชอบเอาให้ชักดิ้นชักงอตายไปเลยเนาะ
ค่ะ
เออนั่น เอาไงบอกหญิงหน่อยสิ
ขั้นแรกนะคะ
อะไรเจ้าหญิง จะมาขอให้ฉันทำอะไร
อืม เร่ง เร่งรัดการแต่งงานของหญิงกับท่านอนันต์นะคะท่านป้าคะ
มันจะงามหรือเจ้าหญิง มีแต่ฝ่ายหญิงเขาขอบ่ายเบี่ยงให้แต่งช้า นี่อะไรจะมาเร่งให้แต่งเร็วๆอ่ะ
ก็ ก็หญิงมีความจำเป็นนี่คะ
ความจำเป็น จำเป็นยังไง
หญิง หญิงทูลท่านป้าไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ เพราะว่าหญิง
ฮะ
หญิง
กล้วย
อืมเฉาก๊วย ปากแกนี่ดีกว่าผู้หญิงบางคนอีกนะ
แหมปากใครดีไม่เท่าเฉาก๊วยกันโอ้โหแบบ เฉาก๊วยปากหอม ปากหอม
นี่แน่นี่แน่
โอ้โอ้ย
นี่ท่านอนันต์
อะไรครับ
ทำไมไม่ได้เห็นหัวงอกหัวดำเลยนะฮะทำไมถึงได้ทำอย่างนี้ว่าโตแล้วป้าจะตีไม่ได้นะฮะมีเสียแรงนะเรียนมาสูงๆหน้าที่การงานก็ดีทำไมถึงได้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อะไรครับ มาตีผมทำไมครับ โอ้ย โอ้ยท่านบ้า
มาท่านป้าเลยฮะอย่ามานี่นะ ตีให้ตายเลย
ท่านท่านท่านลงพังที่หลบพังที่
นี่
ท่านบ้ามาตีผมทำไมครับ
ท่านลง
ตีทำอย่างนี้
เดี๋ยว
มาตีผมทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มายุ่งอะไรเขาด้วยมายุ่งอะไรเขาด้วยอยากจะเจ็บตัวอีกคนงั้นเหรอเจ็บตัวอีกคนงั้นเหรอฮะ
เดี๋ยวครับท่าน ไม่ใช่แล้วนี่ โอ้ ยโอ้ ยไม่อยากครับแต่จริง
เราเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับเจ้านายยุยงให้ชิงสุกก่อนหามใช่ไหม
จริงสุก
วิ่งแน่หลบแล้ว
จริงสุกอะไรผมไม่รู้
นี่
โอ้ยไม่ใช่จริงสุกเลยโอ้ย
เถียงเหรอเถียงเหรอ
ผมไม่รู้จริงสุก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ฮะทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้
ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรฮะ ทำผิดแล้วอ่ะยังจะมาปฏิเสธอีก
ใครชิงสุกก่อนหามครับนี่ ผมงงไปหมดแล้วครับ
เนี่ยท่านอย่าจะมาทำสีหน้าหลอกคนแก่นะที่ถ้าหญิงการมันมาร้องไห้ฟูมฟายเนี่ยเรื่องมันก็ไม่แดงมาอย่างนี้มันไม่แดงมาอย่างนี้
หญิงการ
ใช่ หญิงการมาขอเร่งรัดการแต่งงานอ๋อหลอกกินไข่แดงเขาแล้วใช่ไหมฮะทีนี้เลื่อนการแต่งงานออกไปอ่ะ นี่ท่านชลัดไม่รู้นะว่าหญิงการนะพลาดพลั้งท้องขึ้นมาน่ะไม่งั้นแล้วก็ อะไร
โอ้ยอะไรท้องได้ไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย หญิงจ้าเนี่ยเหรอครับท้อง
ก็ใช่น่ะสิแล้วท้องกับท่านด้วย
ท้องกับผม
ว่าไงจะรับผิดชอบจะรับผิดชอบไหม
เดี๋ยวท่าน นี่ ท้องท้อง
ก็
ฉันโอ๊ย
เตะ
โอ๊ย
ฉันไม่ได้ทำ
ปฏิเสธนะ
เจอแต่ความเศร้าเสียทุกวี่วันเหนื่อยใจ แต่ป่วยการรู้ไหมที่ใครจะเปลี่ยนแปลงฉัน กันแก้วเธอเล่นฉันนั้นเป็นมาตั้งนาน หากทนรำคาญไม่ไหวรีบไปให้ห่างกัน ก็ไม่เคยคิดร้ายให้ใครต้องเดือดร้อน ไม่เคยหลอกลอนให้หัวใจใครต้องเจ็บช้ำแต่ถ้าใครร้ายให้ฉันแค้นใจเป็นต้องจำอย่าว่าใจดำฉันตามล้างบางไม่เลิกลา อาจเป็นผู้หญิงที่ดูไม่เป็นหญิง แต่มีใจจริงไม่มีเล่ห์มารยา บ้าบอมันไปขอเพียงใจเบิกบาน ขี้เกียจอ่อนหวานจึงต้องขึ้นคานก็ไม่สนแต่หากเธอนั้นรู้ลึกซึ้งและเข้าใจ ไม่หวั่นไม่ไหวรักฉันลงตรงที่เป็นฉัน ไม่ทำให้ช้ำรักฉันจริงไม่จริงกัน เรื่องอ่อนเรื่องหวาน